ป้องกันการเกิดสารพิษในลำไส้ใหญ่บริเวณนี้นะครับ แล้วทำให้สารพิษถูกขับออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว นะ อันนี้ผมอธิบายเพิ่มดร.ชินยานิดหนึ่ง คือคนในสมัยปัจจุบันเนี่ย เวลาดื่ม ชอบใช้ชีวิตฝืนธรรมชาติดื่มเหล้าสูบบุหรี่ กินอาหารเกินความจำเป็น คือกิน อิ่มจนถึงคอหอยนะครับ เป็นเหตุให้อาหารส่วนเกินพวกนี้กลายเป็นสารพิษที่ตับต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะเอามันออกไปจากร่างกาย การสวนล้างพิษเพื่อทำให้ลำไส้ใหญ่สะอาดอยู่เสมอ จึงเป็นการลดการเกิดสารพิษ และลดภาระของตับนะครับอย่างนี้ฮะ ดร.ฮิโรมิชินยะ สวนล้างลำไส้ใหญ่มากว่า30 ปีท่านบอกว่าการสวนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเพื่อขับของเสียและช่วยลำไส้ใหญ่ให้ทำงานได้ดีขึ้น เป็นการกระตุ้นการทำงานของตับ ทำให้การรักษามะเร็งได้ผลมากขึ้นเห็นไหมครับการสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ยไม่ใช่ เป็นตัวรักษามะเร็งนะครับไม่ใช่ แต่ว่ามันทำให้การรักษามะเร็งได้ผลดีขึ้น ตับสร้างน้ำดีไว้ย่อยไขมัน นะตับจะสร้างน้ำดีไว้ย่อยไขมัน ทำให้ คือเวลาเราทำดีท็อกเนี่ย น้ำดีเราจะออกมาเยอะมากจะทำให้การย่อยไขมัน ได้ดีนะครับ ตับขจัดสารพิษและของเสียที่ส่งมาออกมาจากทั่วร่างกายแล้วรวมของเสียที่ได้รับ รวมทั้งของเสียที่รับจากภายนอกคือร่างกายเราเวลาเผาผลาญอะไรมันเกิดของเสียอยู่แล้ว เรายังได้รับของเสียจากที่เรากินเข้าไปอีกนะครับ จากเหล้าบุหรี่ สารเคมีผงชูรสสารกันบูดสีกลิ่นสังเคราะห์ สารพิษและของเสียที่อยู่ใน สารพิษและของเสียที่ถูกย่อยสลายในตับจะไหลลงไปตามท่อน้ำดี ลงไปลำไส้เล็กส่วนต้นกับน้ำดีแล้วก็ออกไปทางอุจจาระ นะครับ วิธีที่จะให้ ของเสียพวกนี้ออกมาจากตับได้ดีๆ นะครับเจ้าคาเฟอีนนี่แหละครับจะไปขยายท่อน้ำดีเพิ่มแรงบีบของถุงน้ำดี ทำให้สารพิษและของเสียไหลออกจาก ตับไปลำไส้ใหญ่ได้เร็วขึ้นนะ ทีนี้ก็มีคนถามอยู่ประจำ อันตรายไหมมีอันตรายไหม ดร.ชินยาบอกว่าการสวนลำไส้ใหญ่เป็นประจำไม่เป็นเหตุให้ลำไส้ใหญ่ไม่มีแรงขับถ่ายเอง ซึ่งเป็นข้อแตกต่างระหว่างการสวนลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กับการกินยาถ่าย นายแพทย์ฮิโรมิชินยาบอกว่าผมสวนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเช้าเย็นมาเป็นเวลา30 ปี วันไหนไม่ได้ทำการสวน กาแฟก็ยังถ่ายตามปกติ และไม่เคยท้องผูก คือถ้าไม่ได้สวนล้างลำไส้ใหญ่ก็ยังถ่ายได้ตามปกติ ดร.ชินยาบอกว่าผมดูลำไส้ใหญ่ของคนไข้ผ่านกล้อง นับพันรายที่มีการสวนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ พบว่าโหงวเฮ้งลำไส้ใหญ่ของพวกเขาสวยงาม และ การทำงานของลำไส้ใหญ่ก็ยังเป็นไปตามปกติ นะครับ ทีนี้ ก็มา อันนี้เล่าให้กันฟัง เล่าแล้วเล่าอีก สำหรับที่ท่านยังไม่เคยดูถ้าท่านเคยดูก็เป็นการทบทวน นะครับ จะเห็นว่าเรารับประทานอาหาร8 โมงเช้าเนี่ย ถ้าดูตอนจบอาหาร8 โมงเช้าจะไปถ่ายออกตอน3 ทุ่มนะครับ ฮะ พออีก4 ชั่วโมงหลังจากรับประทานอาหารเช้านะครับก็คือเที่ยง อาหารเช้ามันก็จะอยู่มาในลำไส้เล็กส่วนล่างสุดละ คือจะมีการดูดย่อยอาหารเรียบร้อยถูกดูดซึมแล้วก็เตรียมจะเข้าไปอยู่ใน ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น นะครับ แล้วประมาณบ่ายโมงตอนที่เรารับประทานอาหารกลางวันเนี่ย กากอาหารตอนเช้า จะเข้ามาในลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นเกือบหมดแล้ว นะครับ แล้วอีก4 ชั่วโมง เราจะเห็นว่าอาหารกลางวันก็จะมาอยู่ในลำไส้เล็กเตรียมจะเข้ามาในลำไส้ใหญ่ ซึ่ง ขณะเดียวกันอาหารเช้า ก็มาอยู่ที่ลำไส้ส่วนขวางละ นะครับ ทีนี้พอ6 โมงเย็น6 โมงเย็นอาหารเช้า มันก็มาอยู่ ที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงเตรียมจะมาอยู่ที่ไส้ตรงละ ถ้าไส้ตรงได้มีเศษอาหารมาอยู่ไส้ตรงเมื่อไหร่ ร่างกายจะเตือนให้ปวดถ่ายนะครับ ตอน6 โมงเราก็รับประทานอาหารเย็น นะ <coughs> พอ3 ทุ่มนะครับ เราจะเห็นว่า อาหาร เช้าเนี่ยมาอยู่ที่ ไส้ตรงละอันนี้ก็คือจะมีอาการปวดถ่าย ถ้าเราไปถ่ายก็จะจบตรงนี้ครับสำหรับอาหารเช้านะ แล้วอาหาร เย็นที่เราทานตอน6 โมงนะครับ ก็เริ่มจะเข้ามาในลำไส้ใหญ่ละ นี้อย่างนี้พอ4 ทุ่มใช่ไหมครับ อาหารเช้าก็จะถูกถ่ายออก ตกลงอาหารกลางวันก็อยู่ที่ลำไส้ส่วนขวาง อาหารเย็นก็อยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น นะครับ พอ6 โมงเช้านะครับ อาหารเย็น ของเมื่อวาน ก็จะอยู่ที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนขวางนะส่วน pelvic colon นะครับก็อยู่บริเวณนี้ครับ นะครับ แล้ว อาหารใหญ่อาหารตอนกลางวันก็จะเตรียมถ่ายออก นะครับ พอ6 โมงครึ่งก็ประมาณ6 โมงครึ่ง นะครับ อาหารกลางวันก็จะถ่ายออกอาหารเย็น ก็มาอยู่ที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงเตรียมจะเข้ามาใน ลำไส้ตรงนะครับ พอ8 โมงเช้าเราก็จะถ่ายอีกหนหนึ่ง เราตกลงลำไส้ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีกากอาหารเหลืออยู่ เราก็รับประทานอาหารเข้าไปใหม่ก็จะวนเวียนกันอย่างนี้ครับ อันนี้จะเกิดอย่างนี้ได้เมื่อเรารับประทานอาหาร ตามทฤษฎีเป๊ะนะครับ ถ้าเรากินแต่เนื้อไม่มีวันเลยครับ มันก็จะเป็น3 วัน 5 วันถ่ายที กากอาหารก็จะเต็มลำไส้ไปหมด นะครับ นี่ฮะ โชว์ให้ดูว่า ถ้าเรากินแต่เนื้อนะครับ กิน3 มื้อถ่าย1 มื้อกิน3 มื้อถ่าย1 มื้อแค่3 วันก็จะมีกากอาหาร เต็มอยู่ในลำไส้ใหญ่ถึง6 มื้อล่ะ นะครับ แล้วถ้าหากมากกว่านั้นอีกเป็น9 มื้อจะเห็นว่ามีการโป่งขึ้นของลำไส้ใหญ่ นะครับ ทีนี้ ก็เล่าให้กันฟังว่าอาหารจากปากผ่านการย่อยดูดซึมเหลือแต่กากอาหารกลายเป็นอุจจาระรอขับถ่าย ร่างกายของคนถ้ากินอาหารที่ถูกต้องก็ควรจะประมาณ24 ชั่วโมง อาหารที่กินเข้าไปก็ควรจะถ่ายออกมาหมด นะครับ แต่ถ้าหากเรากินแต่เนื้อสัตว์ ท้องก็จะผูกกากอาหารจะอยู่ ในร่างกายเกิน48 ชั่วโมง อุจจาระที่ค้างอยู่ใน ท้องเกิน48 ชั่วโมงก็เกิดการเน่าเสีย ก็การเกิดอะไรครับ ขอประทานอภัยก็เรียกว่าเกิดตดเหม็นถ่ายเหม็นมากๆหรือไม่ ของเสียบางอย่างถูกขับออกมาทั้งเหงื่อทำให้มีกลิ่นตัวที่เหม็นด้วยนะครับ ดร.ฮิโรมิชินยะบอกว่าการรับประทานเนื้อสัตว์ติดต่อกันนานๆนะครับ ผนังลำไส้ใหญ่ จะหนาตัวขึ้น นะครับ การที่มีรับประทานอาหารกากใยน้อยลำไส้ต้องบีบตัวมากเพื่อขับกากอาหารที่มีอยู่นิดเดียวออก พอมันบีบนานเข้านานเข้าลำไส้ของ กล้ามเนื้อของลำไส้จะใหญ่และหนาขึ้น ลำไส้จึง พอมันใหญ่และหนาขึ้นลำไส้ก็จะแข็งและหดสั้นลง ผนังลำไส้ก็จะต้องรับแรงกดดันมากขึ้น เนื้อเยื่อภายในลำไส้ก็จะยื่นออกมาเป็นถุงเป็นกระเปาะเนี่ยครับ อันเนี้ยมันเป็นถุงตันนะ ภาษาฝรั่งเรียกว่า diverticulosis นะครับ แล้วก็มาเล่าต่อว่าถ้ากินเนื้อสัตว์นะครับ น้ำดีที่ปนมาจากกากอาหารจะกระตุ้นให้ลำไส้ ขับเมือกมามากมายเพื่อ เคลือบผนังลำไส้ไม่ให้ดูดสารพิษจากอาหารขยะ เมื่อรับประทานอาหารอย่างนี้ซ้ำซ้ำซ้ำ เจ้ากรดน้ำดีที่มากับกากอาหารก็จะกระตุ้นให้ ลำไส้ใหญ่สร้างเมือกมากขึ้นมากขึ้น แล้วเมือกพวกนี้ก็จะจับตัวคล้ายกับยางหนังสติ๊กหนาบุรอตามลำไส้เป็นรูปลำไส้โดยซ้ำ คือเรียกว่าเกิด mucoid plug นะครับ ผลจากการกินเนื้อสัตว์นานๆเนี่ยครับ ก็จะเกิดการท้องผูก และระหว่างที่ท้องผูกอาหารที่อยู่ทางลำไส้ใหญ่ทางด้านขวาอย่างที่ว่าเนี่ย ก็จะมีแบคทีเรียตัวร้ายที่อีโคไล จะเปลี่ยนน้ำดีกรดน้ำดีทั้ง3ชนิด ให้เป็นสารที่มีพิษต่อร่างกาย นะครับ คือกรด cholic acid จะไปเป็นกรด aphocholic acid กรด deoxycholic ก็จะกลายเป็น trimethylcholanthrene กรด lithocholic จะกลายเป็น lithocholate ซึ่งถ้ามี lithocholate เมื่อไหร่ไอสารนี้จะไปยับยั้ง ตับไม่ให้สร้างน้ำดีเพิ่ม พอตับไม่สร้างน้ำดีเพิ่มคอเลสเตอรอล ก็จะเหลืออยู่ในเลือดมากมาย ซึ่งจะมีผลต่อหัวใจ ทำให้เส้นเลือดกระด้างไม่มีความยืดหยุ่น เกิดมีไขมันอุดตันในเส้นเลือด การที่กรดสร้างน้ำดีน้อยลงก็มีผลทำให้การย่อยไขมันทำไม่ได้ ก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนาะ แบคทีเรียตัวร้ายนะจะมีแบคทีเรียตัวร้ายที่อยู่ที่ลำไส้ใหญ่ ส่วนท่อนลงที่ผลิตเอนไซม์ยูรีเอสนะครับ จะทำให้ยูเรียที่อยู่ในโปรตีนที่ถูกขับลงไปในลำไส้ใหญ่ กลายเป็นแอมโมเนีย ซึ่งเป็นด่างอย่างแรงมีพิษต่อตับไต เกิด indole ทำให้อุจจาระมีกลิ่น skatole พวกนี้ทำให้อุจจาระมีกลิ่นเหม็นมากๆนะครับ สสารพิษทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าไปตับอีก ถ้าดูดซึมแอมโมเนียเข้าไป ตับก็ต้องพยายามเปลี่ยนเจ้าแอมโมเนียให้เป็นยูเรีย พอได้ยูเรียส่วนหนึ่งก็จะขับออกทางไต นะครับอีกส่วนก็ไปกับกรดน้ำดีลงไปที่ลำไส้ใหญ่ แบคทีเรียตัวร้ายก็จะส่งเอนไซม์ยูเรีเอสมาเปลี่ยนยูเรีย ให้เป็นแอมโมเนียอีกก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ครับ ตับก็จะเหนื่อยนะ ผมเสนออีกทีหนึ่ง ดร.ชินยะกับอาหารอันนี้ครับที่ดร.ชินยะบอกว่าทำอย่างนี้แค่3 เดือนโง่เฮงลำไส้ก็ดีละ ถ้าอยากจะ มี ความสุข นะครับ ก็ฟังดร.ชินยะ ดร.ชินยะเป็นผู้ตรวจลำไส้ใหญ่ นะ แล้วก็พบ นะว่าการกินเนื้อการกินนม จะทำให้เกิดท้องผูก พอท้องผูกก็จะทำให้มีความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ กระดูกผุเป็นโรคเกาต์ เป็นโรคข้ออักเสบ การกิน ผักสดนะครับจะช่วยให้สุขภาพดี นะครับผักสดพวกนี้ก็คือสารต่อต้านมะเร็ง แล้วก็วิธีรับประทานก็รับประทานข้าวกล้อง 30% รับประทานผักสารพัดสี 30% เมื่อกี้ข้าวกล้อง 50 นะครับ ผลไม้ 15 แล้วก็ปลาสัก 5% นะครับอย่างนี้ครับ สุขภาพเราก็จะดีมากวันนี้ก็มาถึงเวลาละ เดี๋ยวพบกับเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวรคำวันนี้ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ